สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะ
ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดนะคะ เป็นขนมชนิดหนึ่งที่นำข้าวเหนียวมาผัดกับกะทิ ใส่ไส้กล้วยและห่อด้วยใบตองนะคะ
ซึ่งในวิธีการทำให้สุกนะคะ มีอยู่2วิธีค่ะ คือวิธีการต้มและวิธีการนึ่งค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำวิธีการนึ่งกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำข้าวต้มมัดนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะข้าวเหนียวนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ข้าวเหนียวครึ่งกิโลกรัมค่ะ เราจะนำข้าวเหนียวมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นนำมาแช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมง แล้วก็นำมาพักไว้ในตะแกรงค่ะ
ค่ะสำหรับน้ำกะทินะคะ เราจะใช้น้ำกะทิคั้นเองค่ะ เพราะว่ามันจะได้ความเข้มข้นของน้ำกะทิมากกว่านะคะ โดยสัดส่วนของข้าวเหนียวครึ่งกิโลกรัมเราก็จะใช้น้ำกะทิครึ่งกิโลกรัมเช่นเดียวกันค่ะ
ต่อมานะคะกล้วยค่ะ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ จะใช้ประมาณ 10-12 ลูกค่ะ ในแต่ละลูกก็จะหั่นเป็น2ชิ้นค่ะ แล้วก็น้ำเกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมใบตองเพื่อสำหรับห่อกันนะคะ และเชือกที่เราใช้มัดนะคะ ก็ทำมาจากก้านกล้วยค่ะ
ค่ะมาถึงขั้นตอนของการผัดข้าวเหนียวนะคะ เราจะเอาน้ำกะทิขึ้นไฟค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลและเกลือนะคะ น้ำตาลที่เราจะใส่สำหรับข้าวเหนียวครึ่งกิโลนั้นก็คือประมาณ1ขีดนะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชาค่ะ เราจะคนจนน้ำตาลแล้วก็เกลือเข้าที่นะคะ นั่นก็คือละลายไปกับน้ำกะทินะคะ หลังจากนั้นเราจึงค่อยใส่ข้าวเหนียวค่ะ ค่ะเมื่อเข้าที่แล้วเราก็นำข้าวเหนียวลงผัดนะคะ เราจะผัดข้าวเหนียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำกะทิจะแห้งแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันกับข้าวเหนียวเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ที่เราผัดเสร็จแล้วแล้วก็นำมาพักไว้ค่ะ เรามาเริ่มต้นวิธีการห่อค่ะ เริ่มต้นด้วยการเอาข้าวเหนียวมาแผ่ลงบนใบตองนะคะ แผ่ข้าวเหนียวให้บางๆค่ะ กะขนาดให้พอดีกับความกว้างและก็ความยาวของกล้วยที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวมาแปะลงบนกล้วยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็แปะข้าวเหนียวให้มิดกล้วยค่ะ แล้วก็ห่อข้าวเหนียวแล้วก็กล้วย ตามแนวยาวค่ะ จากนั้นเราก็จับจีบ ใบตองนะคะ แล้วก็พับทบลงมาค่ะ ด้านนี้ก็จับจีบใบตองแล้วก็พับทบลงมาค่ะ นี่คือวิธีการห่อของเราค่ะ
มาถึงขั้นตอนของการมัดข้าวต้มนะคะ เราจะนำข้าวต้มที่ ห่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาประกบคู่กันค่ะ แล้วนำเชือกที่เราเตรียมไว้มามัดนะคะ เราจะเริ่มจากทาบเชือกไว้ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ปล่อยให้อีกด้านยาวกว่าค่ะ แล้วเราก็วนรอบมือนะคะ จนเชือกเราผูกอีกด้านหนึ่งอยู่กับด้านนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมัดให้ตึงนะคะ ตึงแล้วก็ผูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะผูกเพื่อไม่ให้ข้าวต้มมัดของเรานั้นหลุดค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันนะคะสองข้างค่ะ ค่ะ ดึงให้แน่นค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดเชือกที่เหลือนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การมัดข้าวต้มของเรา
เมื่อเราห่อและมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงวิธีการนึ่งกันนะคะ สำหรับวิธีการนึ่งนะคะ เราก็จะใส่น้ำอย่างพอประมาณนะคะ ค่ะ และไฟนะคะ เราก็จะใช้ไฟแรงอย่างพอประมาณเช่นกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวต้มมัดของเราหน้าตาน่าทานกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาวิธีที่พวกเรานำมาเสนอในวันนี้ไปลองทำกันดูนะคะ
และยังสามารถนำไปยึดเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ